ลูกสูบ สี่ เจ เจ หรือ ดี แม็ก สามพัน เครื่อง Common Rail นะครับ วันนี้เราก็จะพาไปดูนะครับสำหรับลูกสูบที่เป็นลูกสูบแท้ๆนะครับ เน้นย้ำก็คือแท้ๆนะครับ สั่งแบบไหนต้องได้แบบนั้นนะครับ วันนี้ก็คือ จะพาไปดูนะครับ ลูกสูบของไททันนะครับ ว่าตัวตัวแท้เนี่ยบางคนอยากจะถามหาว่าเฮ้ยพี่อ่ามีไซส์ไหนอะไรแบบไหนเนาะพอดีวันนี้นะครับมีของเข้ามา อ่าก็คือเป็นไซส์ ศูนย์จุดห้าศูนย์ กับไซส์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนาะอ่ะก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูนะเผื่อใครที่อยากจะรู้ เบอร์อะไร part แท้เนาะว่ามันเป็นเบอร์ไหนนะครับ ก็ จะได้ดูได้เลยว่าเฮ้ยถ้าเจ็ดห้าเบอร์นี้ถ้าเกิดห้าสิบเบอร์เอ่อนี้เนาะจะได้ไม่ต้องไปงมหาเนาะเรามีของแล้วก็ทำให้เพื่อนๆดูอย่างนี้ทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวก่อนเรามาเริ่มต้นกันที่ไซส์ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ นี่ผมให้ดูก่อนนะครับ ไซส์ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ นี่คือเบอร์ของเขานะครับนี่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูข้างในเนาะว่าแท้ๆหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ถ้าของแท้เนี่ย จะไม่มี สลักลูกสูบมาให้นะครับนะฮะให้ดูนะครับ แท้นะครับ ปึ๊บแกะให้ดูเลยนะฮะนี่ฮะ จะมีอีซูนะครับ วิธีดูก็อย่างนี้นะครับ จะมี อีซูอยู่ข้างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์นะครับ ตรงนี้นะฮะ แบบนี้ นะฮะ แล้วตรงหัวก็ ตี ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ นี่แบบนี้นะฮะ อ่าตรงนี้ก็อาจจะตรงมันก็จะตรงกับอ่าข้างหน้ากล่องนะ สามสองเจ็ดศูนย์ ข้างในก็คือ สามสองเจ็ดศูนย์ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ อันนี้คือไซส์ ศูนย์จุดห้าศูนย์ แล้วถ้าเป็นไซส์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ล่ะ เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ สักครู่ ถ้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็แบบนี้นะครับ ดูที่หน้ากล่อง อันนี้เบอร์มานะ เผื่อใครที่อยากจะรู้เบอร์ว่า เฮ้ย เบอร์ไหนอะไรไงก็ดูได้เลยนะครับ ไม่มีกักเหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แท้ก็ไม่มีสลักมาให้นะครับ นะ ก็วิธีการดูก็เหมือนกันแหละ แต่เราให้ดูเฉยๆนะครับ จะได้ชัดเจนไปเลยนะครับ ข้างๆก็คือสัญลักษณ์อีสุแบบนี้นะครับ ภาพอาจจะเบลอๆนิดๆนะฮะ อ่า อีซูซุอยู่ข้างนี้แล้วก็เครื่องหมายตรงนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมตรงหัวก็ ตี ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็ตามด้วยเบอร์ เหมือนข้างหน้ากล่องแบบแบบนี้นะครับ สาม เฮ้ย ศูนย์สามสองขีดศูนย์ ศูนย์สามสองขีดศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะคร่าวๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้ อ่า part อะไรก็สามารถทักเข้ามาถามได้นะครับ ก็เราก็จะบอกให้หรือไม่ถ้าเกิดเรามีของเราก็จะเอามาทำให้เพื่อนๆดูแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับ ลูกสูบครับผม ก็ไม่ได้ยากเย็นเลยใช่ไหมครับสำหรับอ่าเรื่องลูกสูบนะครับ เพียงแต่ว่าเรารู้หรือไม่รู้เท่านั้นเองนะครับ ก็แต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็คือถ้าเกิดมันมีอะไรเข้ามาปุ๊บเราก็จะเอามาทำให้เพื่อนๆดูแบบแบบนี้เนาะจะได้แบ่งปันความรู้กันนะครับ ก็ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ จะได้ทำคลิปการเลือกดูอะไรได้อย่างถูกวิธีและถูกต้องแบบนี้ทุกๆวันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับผมขอบคุณมากครับ